เป็นซีอันแปลกหูแปลกตาบ่พี่น้อง ถ่ายที่โฮมสเตย์ รู้ ในจังหวัดระยองโน่รู้ว่าฉันว่าจะรู้หมดเลย ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีครับ
โอ้ยเสียงคือกองแถบบัว
พูดดัง แหกปากหาที่แตกเลย
อันไม่ได้เมนูแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไก่ต้มน้ำปลา ข้าวยำนะครับหรือว่ายำแหนมบ้านเฮาเนี่ยพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกันพี่น้องมื้อนี้
ชิมครับ
ชิมว่าข้าวยำแซ่บบ้างต้องเอารสจัดเลยนี่ บ่ได้เฮ็ดเองนะพี่น้องซื้อเข้ามา ผักกับบะหมี่หลายไหมลืมผักกะหล่ำมา
ร้อน
อืม
กินไก่
แซ่บเลย
ไม่มีอะไรลองกระดูกไก่
อืม อืม นุ่มมากพี่น้อง ไก่ต้มน้ำปลาเนี่ย เขาจีก่อนเริ่มหมูก่อน พี่น้อง
กระหล่ำ
เนื้อเหลืองดีดี กระลำ กระลำเป็นแถบซื้อมากครับอันนี้ น้ำจิ้มพริกเกลือใช่ไหมเธอ
อืม
น้ำจิ้มหวานนะ เป็นซีอันแปลกหูแปลกตาบ่พี่น้อง ถ่ายที่โฮมสเตย์ รู้ ในจังหวัดระยองโน่รู้ว่าฉันว่าจะรู้หมดเลย น้ำจิ้มเป็นไงครับ
จิ้มหวาน
หวานไปเนาะ
ไก่ก็หวาน
อืม
ไก่ก็หวาน
อ่ะ
มันเป็นไก่ต้มตาล
ต้มอะไร
ไก่ต้มตาล
เอาว่ะ อันนี้ เอาได้นะอร่อย น้ำจิ้มหวาน หวานไปนะไม่อร่อยครับ เดี๋ยวก็ ตีนไก่ ตีนไก่กับบัตัดเล็บ ให้ข้าก็ได้ ต้องกินต้องชม
ทำกินเองจ๋า อะไร ไม่ลุกแล้ว ลุกเองด้วย นั่งนานนั่งก็นั่งแถะมันเล่นเบิก
อุตส่าห์มองไปอันกาทิชชู่ อืม
ขอโทษการกินใจ
อุปกรณ์กับบะมี่ โตเกินมาม่า ใส่กระเป๋าเดินทางเลยนะพี่น้อง ห้องหอ ไปหยิบอันกระดาษทิชชู่มา ถูกลงไว้ เอ้าเราให้ปากมามาแบบแบบ
อืม
ดีนะข้าวยำเป็นรสชาติ เปรี้ยว อืม เปิดดีไหม
อายุ
เอาที่คืนปะ
บอก
เนื้อเหลืองหลัง
มากไก่ ฉันไม่ชอบผัวเธอ
ก็ไม่ต้องกินเขาสิ ข้าวยำอร่อย อะไรมาจ้ะ แพงไหม
แพง
แพงไหม
แพง
แพงอยู่นะ
ครึ่งตัวก็พอแล้ว ถ้าต้องเป็นตัวคุณ ทำอะไรก็วืด
คลิปจะได้น่ากินนะวันนี้ เราจะมีคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆ
คนกินเป็นตาฮักขนาดนี้ไงเขาก็แชร์อยู่แล้ว
โอ้ยน่ารัก
รู้ตัว
พี่น้องไหม อร่อย เนื้อเปื่อยมันเปื่อยดีนะ ไก่ น้ำจิ้มหวานไปหน่อย มันน่าจะเปรี้ยว แล้วเพิ่มเค็ม แซ่บเลย น้ำจิ้มยังไม่ผ่านนะ
ต้มไก่ก็มาผ่าน
เฮ้ย
ไก่ต้มก็มาผ่าน
บ้านเนี่ย ใครถึงจะต้มผ่าน
หนังต้องเปื่อย สีต้องไม่ใช่เหลืองอร่ามแบบนี้ สีต้องเหลืองทอง อันนี้เหลืองเหมือนใส่สี
ใส่สีนี่นะ
รสชาติไก่ต้มน้ำปลา ถ้าจะอร่อยจริงๆกินไก่โดยที่ต้องจิ้ม
แซ่บอันเนี้ย
ถ้ากินไก่ต้มน้ำปลาเขาไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเขาก็อร่อยอยู่ในตัวของเขาแล้ว จืดชืด จิ้มก็หวาน เศร้าขายนอกกับความไม่ขาดด้วย
น้ำจิ้มไม่ผ่านมันหวาน
เข้มปิดเข้มปิดเก่งนะจะบอกให้ อิ่มละ ปิดจนอิ่มละ
ดีนะมีข้าวยำ ข้าวยำรสชาติอร่อย โอ้ คืออิ่มเร็วใช่เธอ ทำไมอิ่มเร็วอ่ะ กินไปเบิดเลย ร้อนปะ แซ่บๆเลย เดี๋ยวข้ามกัน
เร็วสิเพราะมีผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนาะ
ฮะ
อาหารเสริมมา
คุมอาหารเหรอ
คุมอาหาร
คุมหิว
อาหาร <coughs> คุมหิว คุม คุมทุกอย่างถึงแม้เราจะกินเยอะก็คุม
คอยดูการเปลี่ยนแปลงของหมูอ้วนนะพี่น้อง ว่าหมูอ้วนจะผอมลงได้แค่ไหน
จะผอมเป็นร้อยห้าสิบหรือจะผอมเป็นร้อยยี่สิบ
จากเท่าไหร่
ฮะ
จากตอนนี้เท่าไหร่
ไม่เอาไม่พูดน้ำหนัก
หรอ
ปากเสีย ตบปาก
เอาละพี่น้องมื่อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียกับน้องบัวกันสิมาแซ่บๆนัวๆซ้ำนี้ก่อนคลิปแรกของปีนี้เด้อพี่น้องปีสองพันยี่สิบสี่ เมื่อว่านยากยากบ่ได้ลงคลิป มื้อนี้ก็สิลงคลิปให้หมู่เจ้าเบิ่งเดี๋ยวตัดตอนนี้ล่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่ติดตามรับชมคอยให้กำลังใจตัวข่อยสองคนช่องน้อยๆนี่ ก่อนสิไปก็ขอให้พี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนครับพี่น้อง เอ่อมีเงินทองใส่หลายๆครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย
กับน้องหมูอ้วน
กับน้องหมูอ้วน ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โชคดีปีใหม่กันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อลำดับด้วยๆครับ ปิดให้